สวัสดีครับ วันนี้ผมนาย Sorasit Palasap เลขที่ 10 ม.5/3 นะครับ จะมาปรับคะแนนกลางภาคนะครับ อย่างแรกนะครับ Instruction complete the paragraph below by filling in the blank with the correct words about carbon cycle ครับ คำแนะนำนะครับ คือเขาให้เติมคำในช่องว่างเกี่ยวกับวัฏจักรคาร์บอนให้สมบูรณ์โดยกรอกคำที่ถูกต้องนะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะมาแปลคำศัพท์กันก่อน คำแรกคือ ocean ocean แปลว่ามหาสมุทรนะครับ คำที่สองนะครับ fossil fuel คือเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับ เชื้อเพลิงฟอสซิล คำที่สามนะครับ plant คือพืชครับ คำที่สี่นะครับ carbon cycle คือวัฏจักรคาร์บอนครับ วัฏจักรคาร์บอน คำที่ห้านะครับ คาร์บอนไดออกไซด์ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์คำที่หกนะครับ combustion แปลว่าการเผาไหม้ครับ คำที่เจ็ดนะครับ respiration นะครับ การหายใจ คำที่แปดนะครับ atmosphere คือบรรยากาศครับ คำที่เก้านะครับ decomposition คือการสลายตัว คำที่10นะครับ photosynthesis แปลว่าการสังเคราะห์ด้วยแสง คำที่ 11 นะครับ release แปลว่าปล่อยครับ คำที่ 12 นะครับ animal คือสัตว์ครับ แปลว่าสัตว์ ต่อมานะครับ เป็นคำถามนะครับ เติมคำช่องแรกนะครับ The จุดจุดจุด is the จุดจุดจุด is the process in which carbon move towards different parts of Earth นะครับ โจทย์เขาบอกว่า มันคือกระบวนการที่คาร์บอนนะครับ เคลื่อนที่ในโลกนะครับ ก็คือ carbon cycle นะครับ carbon cycle carbon cycle ตอบ carbon cycle นะครับ cycle ช่องที่สองนะครับ It begin when จุดจุดจุด take in จุดจุดจุด from the จุดจุด during the process called จุดจุดจุดนะครับ ข้อที่สองนะครับ คือการเริ่มต้นนะครับ การเริ่มต้น การเริ่มต้นจุดจุดโดยการ take in จุดจุดนะครับ มันคือเริ่มต้นอะไรก็คือ เริ่มต้นด้วยการที่พืช เป็นตัวกระบวนการเริ่มต้นนะครับ plant คือพืชครับ take in พืชกิน พืชเนี่ย มันเอา จุดจุดจุดก็คือคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ไดออกไซด์ from the มันเอาคาร์บอนไดออกไซด์จากจุดจุดจุดคือจากชั้นบรรยากาศนะครับ คือ atmosphere During the process called ระหว่างกระบวนการเขาเรียกว่า photosynthesis นะครับ คือการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช Then หลังจากนั้นนะครับ จุดจุดจุด eat the plant and get carbon from them หลังจากนั้นนะครับ จุดจุด กินพืชและรับคาร์บอนนะครับ จากพืชนะครับ อะไรกินพืชก็คือสัตว์นะครับ กินพืช animal กินพืชไป Both plant and animal return carbon to the air through ทั้งพืชนะครับ และสัตว์นะครับ จะปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ผ่านจุดๆๆนะครับ ก็คือการผ่านด้วยการหายใจนะครับ คือการ respiration นะครับแปลว่าการหายใจ respiration When living thing die เมื่อสิ่งมีชีวิตตายนะครับ จุดๆ break them down นะครับ เมื่อสิ่งมีชีวิตตาย จุดๆ break them down and carbon released into the soil and air เมื่อสิ่งมีชีวิตนะครับ ตาย มันจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับ ทางอากาศ คือ decomposition นะครับ การสลายตัว When living thing die Humans also release carbon when they burn. มนุษย์นะครับโดยปกติจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อพวกเขานะครับเผาจุดๆ a process called จุดๆนะครับ เผา คือเผาอะไร เผาฟอสซิล เชื้อเพลิงฟอสซิล คือน้ำมันถ่านหินนะครับ เป็นต้น ก็คือเชื้อเพลิงฟอสซิล ก็คือ fossil fuel fossil fuel A process called กระบวนการนี้เรียกว่า combustion นะครับ กระบวนการเผาไหม้ที่ปล่อยคาร์บอนสู่ชั้นบรรยากาศ combustion Some carbon is stored in the ground or in ocean where it can stay for a very long time ครับ ผมขอจบการแก้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ